มาดูรีโวกันบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรีโวคันที่อยู่ข้างหลังผมนี้ เป็น เซตที่เราแต่งพิเศษขึ้นมานะครับ ก็มีเฉพาะโชว์รูมผมเท่านั้นเนาะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับวันนี้เนาะ ก็ในส่วนของรุ่นนี้นะครับเป็น REVO CAB ยกสูงนะครับ หรือว่าตัว cab Prerunner นะครับ ก็จะเป็นการแต่งที่เราเรียกว่าเป็นสไตล์ ROGUE เนาะเซตเนี่ย ROGUE อ่ะก็จะเป็นตัวกระบะที่เป็นรุ่นท็อปของรุ่นออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าวันนี้เซตนี้เราแต่งให้เลยออกจบจากโชว์รูมได้เลยนะครับ เซตที่เราทำอยู่นะตอนนี้เนาะก็จะเป็นการแปลงหน้า ตัวกระจังหน้าเนี่ยเราใส่เป็นกระจังหน้าแบบ TACOMA นะครับพร้อมกับไฟ LED 4 จุดแบบนี้ติดให้อัตโนมัติเวลาเปิดไฟหน้านะครับพร้อมอักษรโตโยต้าแบบเรียงสีเทาแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็น TACOMA นะครับก็คือขีด3ขีดตรงนี้ครับ แบบนี้เราติดให้เปลี่ยนให้เลยนะครับกระจังหน้าของ TACOMA เนาะแล้วก็ด้านล่างเราเสริมมาเป็นกันกระแทกด้านล่างนะครับในส่วนของแผ่นกันกระแทกด้านล่างตัวนี้ทำมาเป็นสีแดงนะครับเรามี2สีให้เลือกก็จะมีสีแดงกับสีเทานะครับสีเทาออกเงินๆหน่อยเนาะเลือกได้เลยนะครับเซตนี้ก็ แต่งให้เลยจบออกจากศูนย์อย่างที่บอกนะครับลืมแจ้งในส่วนของราคาตัวรถตัวนี้จะเป็นตัว cab Prerunner นะครับ 2.4 เนาะเกียร์ออโต้รุ่น Mid นะครับราคาเขาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับก็ตัวราคานี้เป็นราคาสีดำแล้วนะครับถ้าเป็นสีขาวเนี่ยราคาจะลดลงอีก 7,000 บาทนะครับก็จะประมาณนี้เนาะในส่วนของคันนี้นะครับมาดูกันต่อครับตัวไฟหน้าเดิมเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วนะครับเดิมๆจากศูนย์ที่ออกมาเลยนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้รุ่น Mid มี เซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้านะครับ2จุดเนาะ2ฝั่งตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับครอบไฟตัดหมอกเหมือนเดิมนะครับที่เราทำพิเศษที่บ่งบอกถึงความเป็น ROGUE นะครับก็จะเป็นซุ้มล้อด้านข้าง คิ้วซุ้มล้อจะมีความโป่งใหญ่กว่าปกตินะครับแล้วก็ตัวล้อที่เราใส่มาเป็นไซส์พิเศษทรงจะพอดีพอดีกับตัวซุ้มล้อหน่อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยที่เราใส่เข้าไปตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะครับเป็นแม็กของ Oasis นะครับมาพร้อมกับยางนะครับยางลาด้านะครับคันนี้ที่เราจับยัดใส่เข้าไปก็จะเป็น 275/65 R18 นะครับในส่วนของตัวยางก็จะเป็นยาง RT เนาะเป็นแบบพร้อมลุยเลยนะครับลายยางสวยๆดอกยางใหญ่ๆแบบนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ความพิเศษที่เราแต่งคันนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่างตัวช่วงล่างเนี่ยเราเสริมชุดโช้คมาเป็นของตัว Profender นะครับตัวนี้ Profender เราติดเป็นเซตแพ็คแบบเริ่มต้นนะครับ PAG เนาะเป็นกระบอกเหลืองสามารถปรับด้านหน้าได้4ระดับด้านหลังปรับได้4ระดับเหมือนกันนะครับพร้อมกับตัวชุดยกปีกนกนะครับตัวด้านหน้าเนี่ยเราปรับยกขึ้น3นิ้วนะครับปีกนกสีแดงแบบนี้ของโยงนะครับก็ติดเสริมเพิ่มเติมออกจากโชว์รูมให้เลยนะครับเซตหน้าจะประมาณนี้โหดๆเท่ๆแบบนี้เลยมาดูกันต่อครับตัวกระจกข้างนะครับครอบกระจกเราทำเป็นสีดำนะครับ อักษร Hilux สีดำมือเปิดประตูเป็นสีดำนะครับพร้อมกับคิ้วกันสาดตัวนี้เราติดเสริมเพิ่มเติมพร้อมออกจากศูนย์ให้เลยนะครับส่วนบันไดข้างตัวนี้ยังเป็นบันไดข้างเดิมนะครับตัวบันไดข้างเดิมก็จะเป็นแบบทรงประมาณนี้ที่ติดมาจาก ศูนย์นะครับออกมาเลยนะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะยาวมาดูจนถึงด้านหลัง คิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็ติดให้เรียบร้อยล้อแม็กนะครับ เซ็ตโช้คด้านล่างเนาะอย่างที่บอกมาดูด้านหลังตัวนี้ชิ้นใหญ่ๆคอกเหล็ก OUTLANDER นะครับชิ้นใหญ่ๆด้านหลังก็คอกเหล็กสีดำตัวนี้ลูกค้า request เข้ามานะครับสามารถติดตั้งเสริมเพิ่มเติมได้นะครับตอนนี้เรามีทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปหรือ4ประตูก็สามารถใส่คอก OUTLANDER ได้เหมือนกันนะครับเสริมเพิ่มเติมเข้าไปเราจดทะเบียนถูกต้องให้ครบ ตามกฎหมายเลยนะครับเนาะจดทะเบียนต่อคอกให้นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการจดยกสูงใบวิศวะเรามีจดให้ครบออกจากศูนย์ได้เลยตรงนี้ลูกค้าสบายใจได้นะมาดูกันต่อด้านหลังครับเราติดเสริมกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายแบบเหล็กแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะตัวนี้มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้มีไฟส่องสว่างเวลาถอยตัวนี้สว่างมากๆนะครับเป็นไฟ LED สีขาวเนาะแล้วก็ด้านหลังชิ้นงานที่เราเก็บมาเล็กๆน้อยๆนะครับอักษรต่างๆ Toyota Hilux Revo เป็นสีดำเงานะครับเราติดสติกเกอร์คำว่า ROGUE เล็กๆให้ด้วยนะครับแบบนี้ แล้วก็ตัวมือเปิดท้ายตัวนี้เราติดเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมกับรูกล้องเดิมนะครับกล้องเดิมก็สามารถใช้งานได้ปกติเนาะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับในส่วนของตัวมือเปิดท้ายนะครับ ด้านหลังเซตด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่เห็นกันด้านข้างสติกเกอร์เดิมเนี่ยคำว่า Prerunner เราก็ยกออกเนาะเสริมเข้าไปเป็น ROGUE ให้นะครับ Toyota Truck แบบนี้นะครับมาดูช่วงล่างกันบ้างตัวนี้ช่วงล่างอย่างที่ผมบอกเราปรับเซตเข้าไปนะครับเสริมช่วงล่างเนี่ยให้เป็นโช้ค Profender นะครับกระบอกเหลืองเหมือนกันเนาะปรับได้4ระดับนะครับแล้วก็เสริมตัวก็ลองยกเข้าไปนะครับ ตัวนี้เราจัดทรงมาก็ด้านหน้ายก3ด้านหลังยก2นิ้วนะครับ ทรงสวยๆเสมอเสมอพอดีกับตัวรถแบบประมาณนี้เลยเนาะส่วนใครที่อยากออกเข้าไป ออกไปขับลุยนะครับขนบรรทุกได้นิดหน่อยแบบนี้จัดทรงแบบนี้เข้าไปก็ได้เนาะไปลุยก็ได้บรรทุกก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านในบ้างว่าคันนี้เรา เดิมๆของตัวรถเนี่ยของตัวรุ่นมิดเนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรโดดเด่นบ้างเนาะเดี๋ยวตามไปดูด้านในกันครับ ในส่วนของด้านในของตัว Revo รุ่นมิดภายในเดิมๆจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็หน้าจอเครื่องเสียงขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะครับ ของ Euro 5เนี่ยจะได้เป็นจอแบบนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบหนังมัลติฟังก์ชันนะครับด้านซ้ายมือควบคุมเครื่องเสียงขวามือควบคุมหน้าจอมาตรวัดนะครับหน้าจอมาตรวัดตรงกลางก็จะมีจอ TFT เล็กๆก็จะใช้บอกตัว สถานะต่างๆของตัวรถรอบเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ได้เนาะดู ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับภายในก็จะประมาณนี้เนาะส่วนภายในเดิมๆก็จะเป็น เดิมๆจากศูนย์เราไม่ได้ ทำอะไรเพิ่มเติมนะแล้วก็ตัวกระบะข้างตัวแคปด้านหลังก็จะเป็น Open Cab นะครับสามารถเปิดแคปได้ นี่ก็จะประมาณนี้ เปิดได้ยาวๆแบบ90องศาเลยครับในส่วนของตัว ประตูแคปด้านหลังนะครับ การใช้งานค่อนข้างคุ้มเนาะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับใครที่หารถตัวกระบะแคปที่แต่งสวยๆแบบนี้เราจัดให้เลยพร้อมออกจากโชว์รูมนะครับ นี่แหละครับทุกคน REVO Cab ที่เราแต่งหล่อๆจบเซตออกจากศูนย์ให้แบบนี้นะครับเป็นสไตล์ ROGUE เนาะสำหรับใครที่หา Toyota REVO Cab ยกสูงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆเนาะก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับทรงนี้แต่งได้หมดเลยนะครับก็ตัวแคปก็ได้ตัว4ประตูก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากได้แต่งเป็นทรงอื่นยังไงเราทักเข้ามาสอบถามได้เรามีแต่งให้ได้ค่อนข้างหลายแบบมากๆนะครับเซตแบบนี้ทุกอย่างเราแต่งให้ครบจบออกจากโชว์รูมนะครับไม่มีการแต่งนอกเนาะก็สำหรับใครสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ทักเข้ามาได้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราดูว่าเราจะมีรุ่นไหนมารีวิวให้ฟังอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ